ผมนี่ลุ้นทุกทีเลยเวลาตอนขึ้นแบบทางชันๆขึ้นเขาอะไรเงี้ยความเร็วเหลือสามสิบกว่าๆแล้วผมก็ลุ้นของผมด้วยเพราะว่าเวลาขี่รอบต่ำๆบางทีมันไม่ถึงรอบที่มันมี torque นะวันนี้จะมีรถผมที่ซีซีโดดอยู่คนเดียวนอกนั้นคันละร้อยกว่าซีซี
งั้นเรามาเริ่มดูแผนการสำหรับการเดินทางวันนี้กันดีกว่าครับ เราจะเริ่มต้นการเดินทางที่ชลธารวิว และเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดอยอินทนนท์ไปเหยียบยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย ในตอนนี้ก็เป็นแม่คะนิงแล้ว แต่วันที่ผมไปไม่เจอ วนลงมาที่อำเภอแม่แจ่มแวะเล่นน้ำที่น้ำออกฮูต่อด้วยคาเฟ่คูคูที่คุณยวม และเราก็จะเดินทางไปกันต่อจบท้ายที่ทุ่งบัวตองและกางเต็นท์แถวๆนั้น ทุ่งดอกบัวตองนะ ทุ่งดอกบัวตองพูดผิดพูดผิด ต้องบอกเลยนะครับว่าระหว่างเส้นทางการเดินทางของพวกเราเนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โลเนี่ยมีเส้นทางมีวิวสวยๆเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ผมไม่อยากให้พวกคุณกดข้ามเลยแม้แต่วินาทีเดียวเพราะว่ามันสวยจริงๆ และที่สำคัญครับ route นี้ถือว่าเป็น route ยอดนิยมของนักเดินทางด้วยเช่นกัน และถ้าใครยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ซ้อนท้ายมอไซค์มากับผมได้เลยครับ ถึงแม้รถผมจะมีกระเป๋าเดินทางนิดนึงอะนะ และจะได้ไขข้อข้องใจของผมสักทีว่าบิ๊กไบค์และรถใช้งานทั่วไปอย่างมอไซค์บ้านจะสามารถออกทริปเดินทางกันได้ด้วยไหม ถ้าผมใช้ความเร็วเท่าเขาผมจะเหนื่อยหรือเปล่า มาซ้อนท้ายผมและรับลมเย็นๆไปด้วยกันครับ
เฮ้ยทำไมต้องติดกล้องกันหมดเลยอะ <laughs> ไปครับออกเดินทางเวลาแปดโมงช้าที่ผมคนเดียวไปแล้วครับ <laughs> คือของเสร็จกันตั้งแต่ประมาณ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงมีผมเนี่ยเก็บของอะไรเยอะสุดอยู่คนเดียวเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ครับอาจจะแวะตามทางเรื่อยๆวันนี้เรามีจุดเป้าหมายอยู่ที่ทุ่งบัวตองที่เดียวไปกางเต็นท์ที่นู่นแต่วันนี้คือระหว่างทางเนี่ยเราจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ และที่สำคัญครับมีคนถามมาตลอดเลยฮะว่าถ้าเผื่อมากับผมเนี่ยมาได้ไหมมีรถเล็ก นี่เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังสำหรับวันนี้ เพราะว่าวันนี้จะมีรถผมที่ซีซีโดดอยู่คนเดียวนอกนั้นคันละร้อยกว่าซีซีเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้สภาพจะเป็นยังไงกัน แหมบิดบิดบิด บิดบิด นี่ไงเกมมันเป็นคนอย่างนี้ไง เอาหมดหมดสับเกียร์ดิสับเกียร์สับเกียร์ดิ โอ้เอา ลุ้นต้องลุ้นด้วย บอกอย่างนี้ฮะปกติอ่ะผมที่ผมขึ้นมาครั้งที่แล้วผมวิ่งเส้นนี้ผมเอาพ่วงลากมารถผมก็วิ่งอยู่ที่ประมาณสักหกสิบถึงเก้าสิบ มีมีส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ช่วงชันๆก็อยู่ประมาณเนี้ยหกสิบเจ็ดสิบ มันก็ไปได้เรื่อยๆครับแต่พอมาเป็นรถเล็กเนี่ยเมื่อกี้ดูหน้าใหม่เนี่ยตอนนี้ยังสี่สิบกว่าๆเลยไอ้ช่วงชันๆเนี่ยรถเหลือสามสิบกว่าด้วยสี่สิบโอ้ยคุณ โอ้ยหมอกโคตรสวยเลยอะโอ้บรรยากาศดีมาก โอ้ยเย็นบรรยากาศดี โอ้ยอย่างงี้ค่อยคุ้มหน่อย ฮะ
นี่นี่นี่เขาแถมเขาแถม
ฮะอะไรหรอ
ไก่ทอด
อ๋อ
สิบหกองศาเนี่ย
เท่าไหร่
สิบหกจุดสี่เนี่ยตอนนี้
ใช่หรอ
เนี่ยหน้ารถยังมีตัววัดอยู่
อืม
ดีนะใส่เสื้อกันหนาวมา
เย็นสบาย อ๋อถ้าขึ้นฝั่งอุทยานจะเสียใช่ไหมครับ อ๋อแต่ถ้าเลี้ยวไปทางแม่แจ่มไม่เสีย ครับผม อ๋อก็เป็นบัตรอุทยานค่าเข้าคนละแปดสิบบาทนะครับพอมาดูของของเขาแล้วเทียบกับของเราโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเนี่ยเขาคนละใบกัน สบายสบาย ทำไม อ๋ออื้อใช่ไหม หรือของมันเยอะไปหรือเปล่ามันเลยแบบอื้อ เห็นไหมกระจกหลังอ่ะพอถึงทางชันเนี่ยครับผมก็ขึ้นมาก่อนนิดนึงครับเพราะว่าน้องเปลี่ยนเกียร์หรือว่าอะไรเงี้ยมันมีเสียจังหวะ ค่อยๆนำขึ้นมาก่อนแต่ไม่ทิ้งห่างครับก็ยังดูกระจกหลังอยู่เรื่อยๆรถเล็กมันก็จะมีกำลังน้อยกว่าอย่างเงี้ยแหละฮะเวลาขึ้นเขาลงเขา อันนี้คือผมบิดแค่นิดเดียวนะสี่สิบเนี่ยบิดแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ฮะ ฮะ ไป ดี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 นั่นแหละนั่นแหละ เขย่าเข้าไปเขย่าเข้าไป <laughs> เอออ่านั่นแหละในที่สุดเราก็ ถึงแล้วนะครับผม โอ้คนค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็หมอกลงหนาเชีย หมอกลงสวยมาก ตอนนี้อากาศประมาณ สิบเอ็ด องศานะครับนี่ฮะดูเหล่า people ที่ลงมาข้างล่าง ซูมเข้าให้ดู โอ้โหแน่นใช่เขามาทำอะไรกันในวันนี้โอ้
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather Move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know.
ตรงไหนคือจุดสุดยอดอะทางที่เราจะขึ้นจุดสุดยอด
จุดสุดยอดครับ จุดสุดยอดก็ต้องหอคอยนั่นไปเลยครับ
อ๋อ เราต้องต้องขึ้นไปข้างบน มันจะเสียวไหมพอถึงจุดสุดยอดแล้ว
เสียวครับผมเขาเรียกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดพูดง่ายๆของภาษาเราใช่ไหมภาษาของวัยรุ่นใช่ไหม
อ๋อ สวรรค์ชั้นเจ็ดนะ เอ
มันต้องซิดนะครับ
อ อืมอากาศมันเย็นอ่า
สูดแบบอากาศอากาศอากาศปอดเต็มปอดไงถ้าเราอยู่ตามภาคกลางก็จะมีมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ไงถ้าบนดอยปุ๊บเราต้องสูดอากาศหมอกไง
เออ เราไม่รอเกมเหรอ
เอาละสิบเอ็ดองศาสิบองศาครับผม
ไปได้ไปได้ไปได้ สิบเอ็ดองศาครับ ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อน
ดูหูดูดิ ทุกคนควันออกปากเลย
ขึ้นไหนขึ้นเดี๋ยว ก็คือไม่ใช่ที่ไหนนะครับคือเป็นสถานีตรวจตราของพ่อผมครับเอาฮอมาลงบ่อย
อ๋อ เรือดำน้ำจอดที่ไหนว่าจะเอาเรือดำน้ำมาจอดอยู่
ผมปกอันดับสามดอย
ได้มึง
อันดับหนึ่งอะไรนะ
อันดับหนึ่งดอยอินทนนท์ยอดดอยอินทนนท์อันดับสองดอยพระห่มปกครับผม
อันดับสาม
อยู่ที่เชียงดาวอันดับสามอยู่ที่เชียงดาวครับผม
เชียงดาว
อ๋อ อันดับสี่
อันดับสี่อยู่ที่ไหนนะพี่กัน
ทำการบ้านสิมึงทำการบ้านก่อน
ภูสอยดาว อันดับห้า
อันดับห้า
<laughs> กูกูถามเพื่ออะไรเนี่ย
นี่ครับ
นี่
สูงสุดแดนสยาม
ป้ายจุดสูงสุดแดนสยาม
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.
นี่ อันนี้เป็นป้ายจุดสูงสุดของแดนสยามนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล ไปเดี๋ยวเราไปดูหมุดตรงนั้นที่เขาปักไว้กันดีกว่า
ไม่นานนะกี่ล้านปี
การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกสองครั้งเลย เป็นเทือกเขาเป็นเทือกเขาถนนธงชัย
หุยสวัสดีครับพี่มอส พี่มอส
อืม
เดี๋ยวเราลงไปหาอะไรกินตรงจุดชมวิวกันดีกว่าครับ ไป อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะลานจอดรถก่อนก่อนขึ้นใช่ไหม
ลาน ลานจอดรถครับผมใช่ครับบางคนเขารถขึ้นไม่ไหวก็เขาจะนั่งรถเหลืองขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนั่งรถเหลืองขึ้นตรงนี้เพราะตรงนู้นมันจะชันกว่านิดนึงเนาะ
รถประจำทางแบบ ใช่ครับผมบางครั้งที่จอดรถข้างบนมันเต็มด้วยไง
อ่า อืม
ไอ้คือบนจอดขึ้นกิ่วแม่ปานกันด้วยครับ
อ๋อกิ่วมะอ๋อใช่ลืมลืมลืมตรงนี้เขาไปกิ่วแม่ปานกัน
ประมาณสามกิโล
สามกิโล
ใช้เวลาประมาณไปกลับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไปกลับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประประมาณนะครับผม
อ่า แต่ตอนลงอ่ะน่าจะไว
ใช่ครับมันก็ไม่ไหวนะแต่ถ้าเราเดินช่วงแนะนำเดินสายๆหน่อยจะหมอกจะไม่ฟุ้ง
แล้วก็ อ๋อ อ่ะฮะ
ถ้าเดินสายๆคือจะเห็นแบบเห็นแบบทิวทัศน์สวยๆแล้วครับมีหมอกนิดๆหน่อยๆถ้าเราขึ้นเช้าเกินฟุ้งแบบเนี้ยฟุ้งแบบที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้ครับผม
อืม ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารครับ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารที่นี่ ทานข้าวก่อนที่เราจะไปกันต่อครับ
จริงแล้วมันเหมือนลม
โอ้ยเย็นโว้ยหนาวโว้ย
อุ้ยลมแรงมากถ้าไปภู
โอ้ยลมแรงด้วย
หลักเดี๋ยวเราจะลงอาบน้ำ
ผมไม่อาบนะ
ไม่เล่นไม่เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นไหมเนี่ย
ไม่อาบไม่อาบไม่อาบ ไม่อาบหนาว
ไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นหนาว พี่เก็บเล่นได้ได้ผมไปนอนหลับ
เย็นขนาดนี้ ข้างล่างไม่เย็น ข้างล่างข้างล่างร้อนนะบอกให้ แม่แจ่มนี่ร้อนนะ
โอ้ยลมมันค่อนข้างแรงแล้วมันเย็นมากอ่ะเมื่อกี้ดูสิบเอ็ดองศาคือตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วนะนี่เอ้ยไม่ใช่เก้าโมงกว่าดิสิบโมงสิบเจ็ดแล้ว อ๋อเย็นมากเย็นมาก ก็ลงเขาไม่ยากครับเนี่ยปล่อยไหลเลย เบรกใช้นิดๆหน่อยๆ เพราะว่ารถใหญ่เนี่ยมันมี engine brake เยอะอยู่แล้วเนาะเราก็ปล่อยไหลได้แบบสบายๆ นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอำเภอแม่แจ่มครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นที่ผมว่าก็สวยดีนะเวลาไปเนี่ยแต่ทางมันจะแคบเพราะครั้งที่แล้วที่เราไปบ้านป่าโปงเปียงก็มาทางนี้แล้วเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูทางเข้านะ นี่ครับคือทางที่เราไปป่าบงเปียงครั้งที่แล้วเดี๋ยวใครยังไม่ดูดูก็อยู่ตัวไอด้านบนเลยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ผมเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าชิลมากๆเช่นกัน
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all I ever wanted.
เดี๋ยวให้เขาไปกันก่อนครับ
ให้เขาไปก่อน
อ่า น่าอ๋อใกล้หมดแล้วล่ะเขากลุ่มใหญ่
เออ
ไป ตอนนี้เราทิ้งน้องสองคนครับ คือจะหลับอ่ะอยากเล่นโค้งบ้าง สักแป๊บหนึ่งเล่นกับกลุ่มที่เขาที่ปล่อยให้เขาผ่านไปเมื่อกี้ก่อน อ่าค่อยตื่นขึ้นมานิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอแม่แจ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอะไรนะอะไรฮูฮูน้ำออกฮูเออก็ณตอนนี้เราจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ มันจะถึงแล้วนะครับ มันจะถึงแล้ว กระซิบทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราน่าจะมาพักตรงนี้ครับเล่นน้ำกันสักแป๊บหนึ่งนะบรรยากาศสงบร่มรื่นครับแน่นอนมากๆเพราะว่าตอนนี้ง่วงง่วงจัดเลยแหละนี่มีศาลาให้นอนด้วยน่ามากางเต็นท์นะผูกเปนอนกลางคืน
กลางคืนใช่ไหม
อ่า
ได้ได้ได้
ดูบรรยากาศน่าจะเงียบสงบไม่ค่อยมีคนมายุ่ง <laughs> ไปไปดูบ่อน้ำกัน
ไปดูบ่อน้ำก่อนนะ
ไม่พูดนะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นตาน้ำของท่านครับ โอ้ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาพลวงครับ
อันนี้อาเสียงแล้วพี่
<laughs> เป็นการสร้างคอนเทนต์แบบไม่ต้องพูด
นี่คือปลาพลวงปลาพวง
<laughs> น้ำโคตรใสเลยอ่ะ
ใหญ่มากอันนี้ผุดมาจากใต้ดินพี่
อ๋อ
ประวัติ
ก็เลยเรียกน้ำบอกงู
พอพูด พูดตรงนี้แล้วก็จะไปลงตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนั้นสำหรับบอกคนเล่น
อ๋อตรงนั้นบ่อคนเล่นอ่ะเราได้ที่นอนแล้วเดี๋ยวเราน่าจะไปนอนตรงนั้นอันนี้คือบ่อคนเล่นนะครับน้ำที่ผุดก็คือผุดออกมาจากตรงนู้นเป็นตาน้ำเขาก็เลยเรียกว่าน้ำออกคูเออ แล้วก็จะมีศาลาตรงนู้นครับที่สามารถนั่งเล่นนอนเล่นได้ อืมตรงนี้ก็เป็นน้ำอีกสายหนึ่งที่ไหลลงมา
ตื่นนะพี่ตื่นเนี่ยไปไปไป
ได้เล่นน้ำแจ๊ะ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  ตื่นเลยจากตอนแรกง่วงๆตอนนี้เที่ยงตรงเดี๋ยวเราไปตรงไหนนะแวะร้านกาแฟแป๊บหนึ่งใช่ไหม
แก้วหนึ่งแก้ว
อ่าเดี๋ยวเราไปทานกาแฟแถวๆไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวตามเกมไปแล้วก็ เราจะไปทุ่งดอกบัวตองกันต่อไปหาที่กางเต็นท์กันตรงนู้นครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ลงสีข้าวเหรอสวยดีเมื่อกี้กลางนาเลย ว้าว
เอา อเมริกาโน่ไม่หวานเย็นครับ
ผมนี่ลุ้นทุกทีเลยเวลาตอนขึ้นแบบทางชันๆขึ้นเขาอะไรเงี้ยความเร็วเหลือสามสิบกว่าๆลุ้นแทนน้องเลยอะแต่มันไปได้นะสองคันนี้คือไปได้เรื่อยๆอะรถเล็ก เออ แล้วผมก็ลุ้นของผมด้วยเพราะว่าเวลาขี่รอบต่ำๆบางทีมันไม่ถึงรอบที่มันมี torque เนาะมันก็จะอื้อๆนิดนึงมันไม่ใช่ความเร็วที่เหมาะสมอะ ว้าวสุดยอดภูเขาอ้อย <laughs> เนี่ยทั้งแถบเลยเนี่ยทั้งลูกมีแต่อ้อยทั้งนั้นเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆ
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling.
โอ้ อากาศเย็นสบายๆและสวยงามมากๆฮะ โอ้ไล่พร้อมหมู่บ้านตรงนี้หมู่บ้านอะไรอ่ะ <laughs> ลืมดูเลยอ๋อ บ้าน ปางเกี้ยอ่าบ้านปางเกี้ย ว้าว อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูตอนขึ้นเนินนี่เริ่มขึ้นเนินแล้วนะ อ่ะ พอขึ้นเนินเนี่ยอันนี้ความเร็วปกติที่ผมขึ้นมันก็จะประมาณเนี้ย คือมันบิดแล้วมันผ่านสบายสบายแต่ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยมันก็จะเหนื่อยตอนขึ้นเนินนิดนึง เห็นไหม เนี่ยคือของผมบิดแล้วมันขึ้นเลยแต่ของถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยมันอาจจะต้องรอนิดนึง แล้วก็พอช่วงท้ายๆเนี่ยมันอาจจะหมดก็ต้องตบเกียร์ลง โอ้ยสวย สะพานอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันนะ อ๋อกิ่วกุ้งสะพานกิ่วกุ้งนี่พอเริ่มแบบใกล้ถึงเราก็จะเจอ ทุ่งดอกบัวตองเหลืออีกประมาณเจ็ดกิโลครับแต่ตอนนี้ก็เนี่ยระหว่างทาง คือค่อนข้างเยอะแล้วนะ โอ้โหเหลืองอลาม โอ้เหลืองอลามงามแต๊ะแต๊ะ งามแท้เหลา โอ้โห คนเป็นล้านบอกเลย น่าจะลานนี้นะ เลี้ยวเข้ามาก็น่าจะใช่แหละ เออแต่ยังไม่รู้เลยจะกางตรงไหน ไม่มีที่ให้หลบล่มเลยอ่ะ
เขาคือบุคคลสู้ชีวิตแม้กางเต็นท์กลางแดดเขาก็สู้อยู่
เออ
ไม่สู้
ในที่สุดเขาก็มาถึงครับ <laughs> มาจากพัทยารอบนี้นี่เรียกได้ว่ามั่วฮะมั่วกันมากมาทีละคนทีละคนเกมมาก่อนมากับพัด แล้วก็บอลมาที่หลัง <laughs>
Would you even be with
นี่เราต้อง คืออากาศมันร้อนอ่ะ หลังมันร้อนหลังมันชื้นเราต้องเปิดไว้
เปิดให้หม้อน้ำมันมีประโยชน์ไว้
<laughs> โอ้โหเป่าหลัง เราพร้อมกันแล้วฮะเดี๋ยวออกไปทุ่งดอกบัวตองกัน
เอาไงครับ
เนี่ยมันใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับ
หรือหรือเองจะขี่มาพี่ถ่ายให้ก็ได้ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าพี่รถเยอะไป
โอ้โหลมแรงแรงมากโอ้ย
ลมแรงจริงๆพี่ เย็นด้วย เย็นมากเลย
นี่โอ้โหเหลืองแบบเหลืองทั้งเขาอะปีนี้ โอ้โหดูนู่นดู เหลืองจริงๆพอมองกลับไปทางลงครับตอนนี้ภูเขาเริ่มเป็นชั้นๆละนี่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 อ่าสวยละเริ่มสวยละ สีเหลืองทอง ต้องบอกจริงครับว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าปีก่อนๆตรงที่เขาเผาต้นเก่าและเอาต้นใหม่มาปลูกทั้งดอยเลยนะทำให้ต้นดอกบัวตองในปีนี้เนี่ยมันไม่สูงมากเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาและที่สำคัญเลยนะปีนี้บานทั้งดอยแทบจะไม่เห็นต้นสีเขียวๆให้เราเห็นเลยพอมันเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้ทั้งเขาแล้วเวลาเราถ่ายรูปตรงไหนก็สวยครับ และหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับทำให้หลายๆคนอยากจะมาดูด้วยตาของตัวเองรวมถึงผมด้วย และต้นนี้เนี่ยครับมันชอบอากาศเย็นมากๆเลย ถ้ามันขึ้นตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นน่ะอากาศเย็น ซึ่งโดยธรรมชาติมันก็จะขึ้นตามดอยสูงๆครับ รวมถึงจุดบริเวณนี้ด้วยเช่นกัน ทุ่งดอกบัวตองตรงนี้ครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สองพันหกร้อย เมตร ซึ่งถือว่าเป็นดอยที่สูงมากๆครับ ถ้าเทียบกับดอยอินทนนท์ก็ใกล้เคียงกันเลย หลังจากคลิปนี้ออนไปถ้าใครจะมาก็แนะนำว่าให้เช็คตามกลุ่มหรือว่าตามเพจของแม่ฮ่องสอนดูนะครับ เขาจะอัปเดตเป็นระยะระยะครับ ก็สามารถสอบถามได้ จะได้ไม่มาเสียเที่ยวเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นครับชมพระอาทิตย์ตก และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาดูตอนช่วงเช้าครับว่ามันต่างกันแค่ไหน และสิ่งที่ควรรู้อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือยิ่งมืดครับจะยิ่งหนาว และตอนเช้าก็หนาวมากๆด้วยเช่นกัน
นี่ข้างบนมีของขายด้วย เดี๋ยวเราจะแบกสังขารขึ้นไปข้างบนตรงนู้นครับ ได้เหนื่อยอีกแล้ว ขึ้นมาแล้ว อากาศมันค่อนข้างที่จะ เบาเบาบาง ออกซิเจนมีน้อย โอ้ย หายใจไม่ทัน วันนี้ก็เรียกว่าขี่มอไซค์กันทั้งวันเลยครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้ว แล้วบอลก็ตามมาพอดีด้วย เราก็เลยได้ออกมา ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วด้วย หกโมง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่นู่นครับ แล้วเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูว่าลานกางเต็นท์ที่เราไปกางเป็นยังไงบ้าง
ก๊อปนี่หว่า
เฮ้ย เหมือนกันเลยเหรอ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่ได้กบเว้ย <laughs> ตะโกนใส่กล้อง
อะไรวะพี่ พยายามจะขึ้นกัน
วิถีวิถียูทูบเบอร์
ไม่วิถีคนเตี้ย
เข้าวิถีคนเตี้ย
วิถีคนไม้สั้น
อ่ะแผนพรุ่งนี้ของเราเป็นไงบ้างนะ
แผนคือยังไม่รู้พี่
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนใช่ไหม
คือถ้า
แผนเราเปลี่ยนได้ทุกวันเนาะ
คือจริงๆแล้วอ่ะแผนตั้งแต่แรกอ่ะ กะจะไปนอน หยุ่นไหลปลายเว้ย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดับเบิล
อ่า
แต่ทีเนี้ยอาจจะเปลี่ยนไปนอนท่าช้าง
<laughs> ไปกางเต็นท์ท่าช้างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวไปเรียกว่าประชุมก่อนเรียกว่าประชุมประชุมก่อน
อ่า เดี๋ยวนี้ไปประชุมเพลิงก่อน
ไปดูประชามติของเรา
อืมตอนเย็นคือลานแน่นเลย คนเยอะมาก นี่บรรยากาศลานในตอนเย็น ตอนนี้นะจ๊ะ
สภาพภายในเต็นท์ครับจะ รกๆนิดนึง เฮ้ยอากาศประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศา แต่เดี๋ยวมันไม่สะใจ เปิดพัดลมเข้าไป
ข้างหลังก็จะรกๆประมาณนี้ เอาทุกอย่างเข้ามาในเต็นท์หมดเลย ตอนนี้ทุ่มกว่าๆครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนอนดีกว่า พรุ่งนี้เดินทางต่อ ก็สรุปการเดินทางของพวกเราครับ สามคนมาไม่ตรงกัน เอาใครจะไปดูช่องไหนก็ดูฮะ เพราะว่าแต่ละมุมเนี่ย การเดินทางของพวกเราไม่เหมือนกัน อย่างที่บอกไปก็มีถูไถ ไบเกอร์ มี Easy Go พัดไบเกอร์ครับ ลองไปดูกันได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเดินทางกว่าจะมาถึงตรงนี้มารวมตัวกันเป็นยังไงบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เรื่องการเดินทางด้วยรถบิ๊กไบค์และรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็ยังไม่ได้สรุป เรื่องพัดลมก็ยังไม่ได้รีวิว และส่วนเรื่องลานกางเต็นท์ก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียด เพราะทุกอย่างเราเตรียมไว้ในคลิปหน้าเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วล่ะ เพราะว่าการเดินทางของพวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ มีคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสรุปได้แค่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในคลิป ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าทริปหน้าเนี่ยเราจะเดินทางจากทุ่งดอกบัวตองไปถึงอำเภอปาย และแน่นอนครับว่าระหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยวตลอดทาง งั้นขอเกริ่นไว้อีกสักนิดนึงแล้วกันครับว่าแผนการที่เราวางไว้มันไม่เป็นดังที่หวังอีกแล้ว